คุณผู้ชมคะเนื่องจากยุคปัจจุบันภาษาไทยเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงฉวัดเฉวียนกันบ่อยครั้งเจนั้นเกรงว่าถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ไว้อีกไม่นานภาษาไทยอาจจะวิบัติดังนั้นในวันนี้เจจึงจะนำบรรดานักแสดงทั้งหลายมาเป็นตัวอย่างที่ดีเพื่อสอนให้เด็กๆได้รู้ว่าการพูดภาษาไทยที่ชัดถ้อยชัดคำนั้นนะมันเป็นยังไง
สมัยนี้นะคะก็น้องๆหลายๆคนเนี่ยพูดไม่ชัดกันนะคะ
อยากให้ทุกๆคนเด็กไทยสมัยใหม่พูดชัดครับผม
วันนี้นะฮะเราจะมาฝึกการพูดภาษาไทยครับให้ถูกต้องนะครับชัดถ้อยชัดคำกันนะครับผมมาเริ่มกันเลยครับหมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา หูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมู เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู มีหาหมาไม่ใช่ มีหมาหาเห็นหมูหันหูดี
หมาหันมาหาหมู <laughs> เห็นหูหมา หูหมาหนา หูหมาหนาหมูหนีโอ้ยเก่งจังหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีหมีเห็น ดูหมีหัน หมี
มาหมาหันหมาหาหมูเห็นหูหมา
หมาหันมา
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา
หูหมาหนาหมูหนีเห็นหมีเห็นหมู เห็นหมูหันหมูหูหนีหมีหันดูหมีมาหา เห็นหมูหันหูดี
เห็นหมูหัน หูหนีหมีหันดูหมีหมาหูหา
เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีมาหมี หมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีอะไรวะ
เห็นหมูหันหูหนีหมีหันหูหูดู หมีหาหมาเฮ้ย หมีหาหมีหมาหาเห็นหมูหันหูดี
หมาหันหมา หาหมู เห็นหูหมา หูหมานาเอ้ย หูหมาหนา
เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู หมีหันหมาหาหันหมีมามา เกือบได้แล้วอ่ะ
หูหมาหนา หมูเอ้ยหอมาอูหมูหนีหมีเห็นหมูหันหูเอ้ยหันหมูเอ้ยเห็นหมู
หูมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมูเห็นหมู เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีหาหมาหมี พอแล้วนะครับก็ จริงๆมันก็อ่านให้ช้าๆก็ได้นะฮะเด็กไทยไม่ต้องรีบครับผมนะ